สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับ เวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะมานำ Wireless Microphone สำหรับสมาร์ทโฟนในราคาประหยัดนะครับ เรียกว่าคุ้มค่าเกินราคานะครับ กับเจ้าตัว Wireless Microphone รุ่น EP033T ครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีลงท้ายต่อด้วย L กับ C นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น L เนี่ยจะเป็น Lightning Port นะครับ ถ้าเป็นตัว C เนี่ยจะเป็นในตัวของ USB Type C นะครับ ซึ่งสามารถใช้กับ Android นะครับ กับ iPhone ต่างกันตรงนี้ ต้องบอกว่าเป็น ไมค์ Wireless ที่เรียกว่าราคานั้นเริ่มต้นสบายๆนะครับพันนิดๆนะครับ ใครที่กำลังสนใจจะเริ่มต้นใช้งานเจ้า Wireless Microphone กับสมาร์ทโฟน นี่เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานและคุณสมบัติต่างๆของเขากันครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเจ้า Wireless Microphone ตัวนี้นะครับ เปิดออกมาเนี่ยหน้าตามีอยู่ 2 ชิ้นฮะที่เราต้องรู้ก็คือตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวรับสัญญาณตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว Lightning Port นะครับที่ผมได้มาคือตัว L นะครับก็จะใช้กับตัว iPhone นะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่เป็น Type C จะเป็นต่างกันตรงนี้นะครับ ด้านข้างนะครับมีในส่วนอะไรบ้างนะครับ ด้านข้างที่คุณกำลังเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้มีพอร์ตในการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้เป็นสายนะครับ Lightning Port นะครับพอร์ตใช้ Lightning Port เพื่ออะไรเสียบปุ๊บนะครับ เพื่อเอาไปชาร์จกับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ เสียบมาเพื่อเรามาชาร์จกับตัวสมาร์ทโฟนเราเสียบเข้าไปปุ๊บสมาร์ทโฟนก็จะชาร์จไปด้วยเห็นไหมฮะกรณีที่เราใช้ในการไลฟ์สดหรือต่างๆเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเวลาเราใช้งานนานๆเนี่ยสมาร์ทโฟนเราจะแบตหมด ก็คือเสียบตัวไมค์ด้วยแล้วก็ชาร์จไปด้วยในตัวได้นะครับ อีกอันนึงก็คือตัวจุดเล็กๆนะครับ อยู่ตรงนี้ก็คือเอาไว้ตัวรีเซ็ตนะครับรีเซ็ตนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ก็คงเราไม่ต้องรีเซ็ตอะไรเพราะมันจับคู่กันอยู่แล้วนะครับ ฝั่งตัวไมค์ครับฝั่งตัวไมค์ก็มีในส่วนของตัวไมค์นะครับ แล้วตัวหนีบนะครับกระปกเสื้อนะครับ ตัวนี้นะครับต้องมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ อันนี้ไม่ต้องมีนะครับ อันนี้ให้กดตรงนี้มันจะมีปุ่ม power นะครับในการชาร์จนะครับ พอร์ตที่ใช้ชาร์จนะครับจะเป็น Type C นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Type C นะครับ ซึ่งให้สายมาด้วยครับ ก็คือตัวนี้จะให้สายมานะครับ เป็นตัวสาย Type C มาให้นะครับ กับตัวคลิปที่มันเป็นตัวสำรองนะครับ แล้วก็นี่ฮะ แล้วก็ถุงใส่ด้วยนะครับ นี่คือตัวอุปกรณ์นะ เวลาเราเปิดนะครับ กดตัวปุ่ม power นะครับ เปิดนะครับ ก็จะมีไฟสถานะเป็นสีเขียวเนี่ยฮะ นะครับ ไฟสถานะเป็นสีเขียว แล้วเราก็ต่อเจ้าตัวนี้กับตัวสมาร์ทโฟนเราได้เลยนะครับ นะฮะ นี่ครับ พอต่อปุ๊บเนี่ย นะครับ ตัวสถานะไฟมันจะมีอยู่เล็กๆนะครับ เห็นไหมครับกระพริบอยู่นะครับ เป็นสีแดงนะครับ ครับมาเริ่มเชื่อมต่อตัวรับสัญญาณกับไมค์เรียบร้อยแล้วนะนี่พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันก่อนครับ ก่อนอื่นพี่ก๊อฟแนะนำแอปที่พี่ก๊อฟนิยมใช้ก็คือแอปชื่อว่า Motive Audio นะครับ ก็กดเข้าไปที่แอป Motive ครับ สิ่งที่เห็นก็คือตัวสัญลักษณ์คำว่าไมค์นะครับที่เป็นประจำเนี่ยจะขึ้นเป็น headset นะครับ ก็คือตัวนี้มันทำหน้าที่เหมือนหูฟังนะครับ เป็น headset ก็คือเป็นไมค์แบบ headset นะครับ ก็คืออันเนี้ยจะเห็นว่าตัวเนี้ยเชื่อมต่อแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันมีข้อจำกัดตรงที่ว่ามันไม่สามารถปรับระดับเขาเรียกเสียงได้นะครับ ไมค์ก็คือจะเป็น auto ของมันเองนะฮะ นี่อยู่ตรงนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลองบันทึกเสียงกันดีกว่าว่าเสียงเขาเป็นแบบไหนนะครับพี่ก๊อฟจะใช้น้ำหนักเสียงอยู่ตัว เลยนะกับตัวนี้นะครับ อยู่ตรงระหว่างอกนะครับ เหมือนที่เราหนีบไว้นะครับอ่ะ ครับเป็นการทดสอบไมค์นะครับในรุ่นชื่อรุ่นก็คือ EP 033 นะครับ T นะครับเป็นไมค์ราคาพันต้นๆนะครับสำหรับคนที่ใช้งานเรื่องของ Smartphone ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเสียงก็น่าจะชัดเจนระดับหนึ่งนะเพราะว่าจากดูที่ในส่วนของกราฟในส่วนของตัวบันทึกเสียงเนี่ยก็คือมีความชัดระดับหนึ่งนะครับ ใครที่กำลังมองหาไมค์เอาไปใช้งานทำไลฟ์สดขายสินค้าในช่วง work from home ช่วงนี้นะอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เริ่มต้นในราคาที่ประหยัดประหยัดนะครับ เอาละครับเมื่อกี้เราทดสอบผ่านในตัวของเสียงในการ record ไปแล้ว งานนี้เรามาลองอัดคลิปกันจริงๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะ ทำการใช้งานตัวนี้กับ iOS นะครับ ก็คือ iPhone ตัวที่พี่ก๊อฟใช้งานอยู่นะครับ ร่วมกับไม้นะ เวลาเราต่อเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวมันจะเลื่อนมานิดนึงนะครับ ในตัวไม้ก็คือเราต้อง load balance นะครับ ใครที่ใช้ไม้ gimbal นะครับ ไม้กันสั่น นะครับ นี่ load balance แล้วอ่ะ โดยการ record อันนี้นะครับพี่ก๊อฟจะไม่ใช้แอปของไม้นะครับ จะใช้ในส่วนของแอปพลิเคชันของตัว Smartphone แทนนะครับ ก็คือตัวแอปกล้องของ iPhone เลยอ่ะคร่าวๆนะ เดี๋ยวเรามาลองกันดูว่า เอ๊ะ พอเราใช้งานผ่านตัว กล้องบันทึก record นั้นเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่ก๊อฟตั้งตรงนี้แล้วกันนะ นี่นะครับ เราจะทำการบันทึก record นะครับ เอาคร่าวๆแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเปลี่ยนไมค์ในการหนีบไมค์ตัวนี้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้เป็นการทดสอบไมค์นะครับ รุ่น EP033 นะครับ ในการถ่ายบันทึก record นะครับวิดีโอนะครับ ผ่านเจ้าตัว iPhone XR ของผมนะ ต้องบอกว่าตอนนี้เสียงภายนอกนะครับ จะเป็นเรื่องของเสียงฝนตกนะครับ ตอนนี้มีฝนตกอยู่นะครับ ก็ต้องลองดูว่าคุณผู้ชมที่ได้ยินเสียงตอนนี้นะครับ ได้ยินเสียงตัวภายนอกขนาดไหนนะครับ ต่อมานะครับต้องบอกไมค์ตัวนี้ก็ตัด noise ระดับหนึ่งนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดมีเสียงรบกวนเนี่ยก็จะช่วยโฟกัสเสียงเฉพาะผู้พูดก่อนนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าในส่วนของการใช้งานเนี่ยนะครับ มันก็เรียบง่าย แต่มันไม่สามารถเพิ่มลดไมค์ที่เสียงของตัวไมโครโฟนได้นะครับทำให้เราไม่รู้ว่าเสียงตัวนี้เบาหรือ มากน้อยเพียงใดนะครับทำให้เราต้องมานั่งฟังเสียงก่อนนะครับ เวลาจะไลฟ์สดหรือการทำคลิปต่างๆนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ปรับคุณภาพไมค์ให้เหมาะสมนะครับ เป็นไงบ้างครับกับวิธีการใช้งานและคุณภาพเสียงของเจ้า Wireless Microphone EP033-T ตัวนี้นะครับ เรียกว่าถ้าเกิดใครกำลังมองหา Wireless Microphone เอาไปใช้งานง่ายๆ ต้องบอกว่าใช้ง่ายนะ และคุณสมบัติที่ต่อมาก็คือราคาเนี่ยไม่สูงมากจนเกินไปนะครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ เอาละฮะ ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ และถ้าเกิดอยากดูในเรื่องการสั่งซื้อหรือคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับ ด้านล่างคลิปนะครับ ต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามเรานะครับ อยากเพิ่มกำลังใจเราครับ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ครับ